เจอกันกับหน้าสดๆของเรานะคะ วันนี้เรามาที่เขาศูนย์ค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ตอนนี้รู้สึกตัวเองยังไม่ตื่นเลยอะตื่นมาก็แบบอาบน้ำแล้วก็หวีผมแล้วก็มาเลย หน้าสดมาก สดมากค่ะ
สดมากค่ะ
ค่ะเราจะมาชมทะเลหมอกที่นครศรีธรรมราชกันนะคะ เขาบอกว่าสวยไม่แพ้ที่อื่นเลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้คือหมอกยังไม่มาก็รอต่อไป <laughs> มาครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ตื่นเต้นนิดหน่อย นี่มีฟูจิด้วยดูสิ ยอดฟูจิ คือจริงๆข้างบนเนี้ยมันมีแบบจุดชมวิว แล้วก็คือใครที่แบบไม่อยากเดินทางเยอะอะไรเงี้ยก็มากางเต็นท์นอนได้ เต็นท์หนึ่งนอนได้สามคน สามร้อยห้าสิบ มีหมอนผ้าห่มให้ แต่ว่าข้างบนห้องน้ำมันจะน้อยนะ ต้องเอาแพมเพิร์สมาด้วย <laughs> ไม่มีคิ้ว
ไม่มีคิ้ว
คือตอนนี้แดดมันออกแล้วนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นเรียบร้อยแล้ว คือถ่ายตอนพระอาทิตย์ขึ้นไม่ทัน แต่ว่าก็จะเห็นวิวแบบมีหมอกจางๆนะคะ แต่คือคาดหวังไว้เยอะไงว่าแบบหมอกมันจะเยอะกว่านี้อะไรเงี้ย แต่ก็ผิดหวังกับที่เราต้องตื่นตีสามอ่ะเราก็ไม่เจอหมอกอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ถือว่ามาแบบปิกนิกกับครอบครัวแล้วกันนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ วัดธาตุน้อย พ่อท่านคล้ายวาจาศิษย์นะคะ ก็ข้างในเนี่ยก็จะมีเป็นเจดีย์นะคะ เจดีย์องค์ใหญ่ แล้วก็มีพ่อท่านคล้ายนะคะ วาจาศิษย์แบบนั่งอยู่อย่างนี้นะคะ นี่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 ดอกฟ้าอันนี้มาวัด ดอกฟ้ากับหมาวัด ถึงแล้วคีรีวงศ์ตรงนี้นะคะเป็นสะพานแขวนจุดเช็คอินที่ทุกคนต้องมานะคะ ที่คีรีวงศ์ตอนนี้เขาเรียกว่าหนานท่าหานะคะ ตอนนี้ก็จะมีร้านค้าเป็นแบบขายของขายของกิน แล้วก็มีเช่าห่วงยาง แล้วก็เล่นน้ำได้ด้วยนะคะ ตรงนี้น้ำไม่ลึกเลยเล่นได้ เด็กๆก็เล่นได้ ตรงนี้คือมุมมหาชนนะคะ ต้องมาถ่ายเพราะว่าข้างหลังจะเป็นเขาเห็นไหมข้างบนอ่ะยังมีหมอกอยู่เลยอ่ะมีหมอกมีเมฆมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือถ้ามาในช่วงหน้าฝนแล้วแบบไม่มีฝนอ่ะ คือมันจะแบบสวยมากเพราะว่า ตรงเนี้ยก็จะแบบมีหมอกเยอะอะไรเงี้ย ตอนนี้นะคะคนเยอะมากโคตรเยอะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงที่เรามาก็คือช่วงปีใหม่ ก็คือคนก็จะมาเที่ยวเยอะแนะนำให้มาช่วงที่แบบคือช่วงวันธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยเออจะดีกว่า มาช่วงเช้าไปเลยหรือเย็นก็จะก็จะดีกว่านะคะ อีกจุดเช็คอินนะคะ ของคีรีวงศ์นั่นเองนะคะ ก็คืออะไรวะ <laughs> เป็นคนไม่จำชื่อเลย นั่นก็คือสะพานคีรีวงศ์คลองท่าดีนั่นเองค่ะ สวยจะบอกเลยจุดนี้คือทุกคนมาจะต้องมาถ่ายรูป มันคือแบบ signature มากของคีรีวงศ์ก็คือ คือมันจะเป็นสะพานสีขาวใช่ไหมข้างหลังก็จะเป็นแบบภูเขาและแม่น้ำที่สวยงามค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนหันไปทางดูทางนี้นะคะ ทุกคนแพนกล้องไหมคะคุณ คือถ้ามาตอนเช้าแบบเช้ามากๆประมาณแบบ พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรับรองเลยว่าฟินมากเพราะว่ามันจะมีแบบหมอกควรจะมานอนที่นี่สักคืนนะจริงๆอันนี้แนะนำเลยควรจะมานอนที่นี่หนึ่งคืน แล้วคุณจะได้ฟินกับบรรยากาศที่เขาเคลมว่าเป็นหมู่บ้านที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทย เพนเพน
โอ้โหนี่นะครับก็จะเป็นทางเข้าถ้ำนะครับ ซึ่งถ้ำลึกประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ จุได้ หนึ่งพัน คน
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่น้ำตกพรหมโลกนะคะ อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาหลวง อยู่ที่อำเภอพรหมคีรีนั่นเองนะคะ ก็เข้ามาข้างในเนี่ยคือจะไม่มีอาหารอะไรขายเลยนะ ถ้าจะทานก็คือต้องทานตั้งแต่ข้างล่าง หรือไม่ก็ซื้อขึ้นมาข้างบน แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอาลงไปแบบทานข้างๆน้ำตกได้นะคะ ต้องทานเฉพาะตรงที่เขาเหมือนจัดไว้ให้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย คือจะบอกว่าเข้ามาในเนี้ยรู้สึกเย็นเลยอะเพราะว่าต้นไม้เยอะมาก ถึงจะร้อนแค่ไหนแต่ก็รู้สึกแบบมันเย็นอะไรอย่างเงี้ย อืม ได้ยินเสียงน้ำตกเออผ่อนคลายแบบชิลอะไรอย่างเงี้ย
คิวอะไรอย่างงี้
นี่นะคะเราก็มาถึงตรงชั้นหนึ่งของน้ำตกแล้วนะคะ ซึ่งเราก็เดินมาได้แค่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าจะขึ้นไปชั้นต่อๆไปจนถึงชั้นที่สี่เนี่ยเราต้องลงทะเบียนด้านล่าง แล้วก็ต้องให้เจ้าหน้าที่พาขึ้นไปนะคะ ก็คือลงทะเบียนแล้วก็ขึ้นไปได้ ซึ่งมันจะมีทั้งหมดสองรอบนะคะ รอบสิบโมงแล้วก็บ่ายโมง ไปกลับเนี่ยใช้เวลาเดินทางประมาณสองชั่วโมง เวลามาน้ำตกใช่ไหมคะ กิจกรรมสุดเด็ดก็คือ ถูขี้ไคล นี่ คืออย่างงี้ นี่
นี่เราก็มาถึงสวนศรีธรรมโศกนะครับ
สวนศรีธรรมโศกราชค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะอยู่ติดกับสนามหน้าเมืองของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ และสวนศรีธรรมโศกราชซึ่งแต่เดิมอ่ะเป็นเรือนจำเก่าของจังหวัดนครศรีธรรมราช แล้วพอเรือนจำเขาย้ายไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยปรับปรุงพื้นที่นะคะทำเป็นสวนสาธารณะนะคะ ให้ประชาชนสามารถมาเดินเที่ยวได้ ตรงนี้นะคะคือรูปปั้นของพระเจ้าศรีธรรมโศกราชสามารถมาสักการะบูชาได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นเขาเรียกอะไรเรือนจำเก่าใช่ไหมก็จะมีซากที่ยังหลงเหลืออยู่อ่ะก็จะเป็นแบบป้อมยาม
อืม
ป้อมคนที่ดูแลอ่ะทางเข้าอย่างเงี้ย นี่กำแพงเมืองเก่านะคะ ของจังหวัดนครศรีธรรมราช คือมาเห็นของจริงเนี่ยพอมายืนใกล้อ่ะเออมันสูงมากสูงมากๆถ้าเราขับรถผ่านเราก็จะไม่คิดว่ามันสูงขนาดนี้นะอันนี้เราอ้อมมาด้านหลังทำให้รู้ว่ากำแพงจริงอ่ะสูงมากๆเลยแล้วคิดว่าสมัยก่อนก็น่าจะสูงกว่านี้อีกอ่ะเพราะว่าเขาแบบเหมือนกั้นกั้นไม่ให้เอ่อข้าศึกโจมตีเมืองนะคะก็เลยต้องทำให้มันสูงๆแล้วก็มีรูๆด้วยน่าจะแอบส่องเอาไว้แอบส่องหรือเปล่าหรือเอาไว้ยิงหรืออะไรสักอย่างไม่ชัวร์นะคะอันนี้ไม่ชัวร์
ทำอะไรครับเนี่ย
ออกกำลังกายค่ะ
<chuckles>
เป็นยังไงบ้างคะกับกำแพงเมืองเก่านะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งเก่าแก่มากๆ จริงๆก็เป็นจุดแบบเช็คอินอันนึงนะ ที่วัยรุ่น hip hip เขาจะมาถ่ายรูปแบบ hip hip hipster กันอะเออ hip hipster
ฮิปสเตอร์
กันเนี่ย ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหารนะคะ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะเป็นวัดที่มีความเก่าแก่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ โดยสันนิษฐานว่านะคะสร้างโดยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชนะคะ เมื่อพศหนึ่งพันเก้าสิบแปดค่ะทุกคน ทางขวามือเรานะคะ ก็จะมีโซนที่สามารถตักบาตรคือเอาเหรียญอย่างเงี้ยค่ะ ตักใส่บาตรพระได้ด้วย เขาบอกว่าช่วยสะเดาะเคราะห์ต่ออายุเสริมบารมีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เราก็ทำบุญใส่ในตู้เลย ปึ๊บแล้วก็หยิบอันนี้มา ค่ะแล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะมีเป็นค้องขนาดใหญ่นะคะ ที่คนอะมาแล้วก็จะมาลูบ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 ใครที่ลูบดังก็คือคนที่มีบุญอะไรอย่างเงี้ยนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมดังอะ เดี๋ยวมาลองลูบดูดิ โซนตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระดูกปลาวาฬนะคะ ซึ่งเป็นโซนที่เด็กๆชอบกันมากนะคะ <laughs> คือมาเห็นแบบว่ากระดูกปลาวาฬซึ่งมันใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ คือสมัยก่อนนะเมื่อนานมาแล้วหลายสิบปีมาแล้วอะคือคนอะเขาจะชอบมาเขียนขอพรอะไรเงี้ยมาเขียนขอพรที่กระดูกปลาวาฬประมาณว่าแบบเออถ้าขอเราจะได้อะไรเงี้ยศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือเขาก็ใส่ไปในตู้กระจกแล้วเนาะก็เขียนไม่ได้แล้ว นี่นะคะทุกคนคือวัดพระมหาธาตุเนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือข้างบนน่ะเป็นทองเป็นทองคำแท้ๆนะคะ ซึ่งเขาก็จะเหมือนติดเอาไว้บนยอดนะคะก็คือเรียกไม่ถูกหรอกเขาเรียกว่าอะไรแต่คือประมาณว่าอยู่บนยอดทองคำที่เราเห็นนะคือของแท้คือมันจะมีบริการกล้องที่แบบสามารถที่จะดูยอดพระธาตุได้ว่าจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้างแบบละเอียดละเอียดเลยอะ
หมายละสามหมายสามสิบสี่หมายร้อยค่ะ
นี่มังคุดคัดนะคะทุกคน
มันมันเป็นยังไงมังคุดคัด
ก็มังคุดที่เขาคัดมามั้ง คือมันยังไม่สุก มันเกือบสุก คือมันออกแบบว่าสีม่วงอ่อน ไม่ได้ม่วงเข้มใช่ไหม แล้วก็ไม่ใช่สีเขียวใช่ไหมเหมือนเหมือนเอาออกมาตอนที่มันยังไม่ได้แบบนิ่มอ่ะ
อ่า
มันจะแข็งแข็งนิดนึงอย่างเงี้ย แต่กินแล้วมันกรอบไง มันจะแบบเปรี้ยวๆหวานๆฝาดๆนิดนึง อร่อย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่มหาวิทยาลัยนะคะวลัยลักษณ์นั่นเองนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เขาก็มีการเปิดตัวนะคะสวนสาธารณะใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยนะคะ ชื่อว่าสวนวลัยลักษณ์นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะเขาบอกว่ามีพื้นที่ถึง สองร้อยห้าสิบห้า ไร่ โอ้โห โคตรใหญ่เลยอ่ะ เขาบอกว่าที่นี่นะคะเป็นสวนสาธารณะในมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะทุกคนปรบมือ และโซนแรกนะคะที่เราเจอก็คือโซนเขาวงกตนั่นเองนะคะ ข้างในก็จะเป็นเขาวงกตให้เราไปเล่นกันนะคะ ไปค่ะ ว่าเราจะลงกันหรือเปล่า
ขวาร้ายซ้ายดี
ขวาร้ายซ้ายดีงั้นซ้ายละ ค่ะเราก็เข้ามาถึงตรงกลางของเขาวงกตแล้วนะคะ ก็จะมีตรงตะแกรงรูปหัวใจนะคะ ที่เราสามารถไปเขียนบอกรักได้ ฉันรักเธอ เธอรักฉัน เรารักกันสู่ซ่าสู่ซ่า และข้างหลังนี้นะคะ ก็คือรูปปั้นมโนรานะคะ ที่มีอยู่ทั้งหมดสามคน เป็นสีทองนะคะทุกคน สวยงามมากเลยนะคะ ก็เหมาะกับการที่จะมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ นี่ นอกจากที่นี่นะคะ ที่จะมีสวนสาธารณะที่สวยๆ บรรยากาศดีๆแล้วนะคะ ยังมีห่านด้วยค่ะ นี่นะคะ อีห่าน ก็ที่นี่นะคะสำหรับมิวมิวว่าเหมาะกับการมาแบบเดินชิลๆอะไรอย่างเงี้ยมาวิ่งตอนเย็นๆ หรือว่าแบบมาพักผ่อนกับครอบครัวนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว